Cat and Cher สวัสดีครับผมเชอร์ Cat and Cher ครับผมวิดีโอนี้ก็อยู่กับผมเชอร์เหมือนเดิมนะวิดีโอนี้ผมมาฉลองครับ หลังจากเล่นอาชีพหลายอาชีพมากเลยนะ Crusader Knight Rogue Hunter Blacksmith Assassin นะครับ ก็ไม่99สักตัวเลยนะครับ ก็เพิ่งมา 99 โดย Crusader สาย critical นั่นแหละนะ ไปเก็บมาหลายวันเลยนะครับ หายเงียบไปหลายวันก็แบบ โอ้โห ไปฟาร์มมาเนี่ยฟาร์มเวลมาอย่างสุดๆ ก็เลยแสงออกเท้าแล้วเนี่ยนะครับเทมเทมเทม โอเค ก็ วิดีโอนี้ก็มาฉลองนะ มาฉลอง 99 ตัวแรกนะครับของเซิร์ฟ Ragnarok Classic Gravity นะครับผม ฉลอง 99 ตัวแรกเนอะก็จะเปิด OBB 100 กล่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปิดไม้ผี100ไม้เหมือนเดิมเนอะอย่างแรกครับ เราใส่ spear quick ก่อนเนอะเพื่อจะเตรียมหักไม้ผีนะครับ แล้วก็ใส่ buff อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก มาใส่ buff ครบหรือยัง โอเค เอาพิษหลบก่อนนะครับ เราหักไม้ผีไปก่อนเลยนะครับตื้อดืบตื้อดืบตื้อดืบทีละตัวครับ เราหักไปทีละตัว2ตัวนะครับ ตื้อดืบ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 หักไปนะครับหักไปเรื่อยๆจนครบ10ไม้ขยะไม่มีหมวกกี้ก็ต้องเก็บอย่างนี้แหละ ไม่มีหมวกไข่ดาวนะครับตื้อดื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 บ โอเค กี่ไม้แล้วเนี่ย10ไม้แล้วนะครับไม่มีอะไรตกมาเลยเนอะงั้นแล้วเปิด OBB 10 กล่องด้วยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับได้คาถามา1จะเป็น Soul Staff หรือเปล่านะ หักไม้ผีต่อครับใส่ spear quick หน่อยนะครับ แล้วก็กินยาแดงหน่อยเอา critical นั่นแหละ แรงดีนะครับโอเคหักไม้ผีต่อไปจะมีตัวดีๆโผล่มาบ้างไหมคาลิเบิร์กตก Bone Helm ได้ไหมไม่มีเลยนะครับไม่มีเลย กดกัมหน่อยดีไหมไม่มีกัมนะครับโอ้ผมลืมผมไม่มีกัมเดี๋ยวก่อนนะมีดิ ต้องมีกัมนี่ เอากัมมาหนึ่งนะครับ ต้องกดกัมสักหน่อยมาได้แบบ มีอัตราตกเยอะขึ้นนั่นเองนะ หักต่อหักต่อไปหักต่อไป หักต่อไปหักต่อไปนะครับมีอะไรมั่งไหมมีอะไรมั่งไหมมีอะไรดีๆตกมั่งไหมการ์ดเกิร์ดอะไรอย่างนี้ของเครื่องประดับมีมั่งไหมอุ้ยตัวนี้นะครับโจฟุกไฟไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรเลยอ่ะเป็น10-20ไม้แล้วเนี่ยไม่มีอะไรดีๆตกเลยนะครับกล่องของขวัญ ไม่มีเลยนะครับ เก็บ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 ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ Holy คอร์สบอสหมาก่อนนะ เออ ไม่มีอะไรตกเลยนะ บอสหมาก็ไม่มีอะไรตกนะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวใส่ buff ใหม่นะคิวก่อน ไม่มีอะไรตกเลยเนี่ยครับฉลองขอฉลอง 99 ตัวแรกก็ขออะไรดีๆบ้างได้ไหมเนี่ย อยากเค็มเชียวนะ เกลือหรือเปล่านะวันนี้เนี่ย โอเค ก็หักไปเรื่อยๆนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวสลับไปเปิด OBB ก่อน เปิด OBB สัก 20 กล่องนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ตึบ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 อ้าวเต็มนะครับ เต็มคลัง เดี๋ยวกลับไปในเมืองก่อนนะ เต็มคลังนะครับเดี๋ยวดืบดืบดืบโอ้ยังเหลืออยู่เยอะเลยอ่ะ ต้องรีบเปิดหน่อยแล้ว ของเต็มคลังเลยนะครับ มีอาวุธอะไรมาบ้าง มีคาถา มีเกราะ มีอ c เซสซอรี่แล้วก็ขยะพวกนี้นะตึ๊บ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 โหเต็มไปหมดเลยนะขยะ เดี๋ยวเรามาส่องของกันตอนท้ายๆนะครับ ว่าการฉลอง 99 ตัวแรกของเซิร์ฟ Ragnarok Classic เนี่ย จะได้อะไรไปบ้างนั่นเองนะ แล้วมีใคร 99 มั่งหรือยังครับตอนนี้ผม 99 ไปแล้วเนอะเออผมว่านะครับเล่นตัวใหม่เซิร์ฟคูณด้วยนั่นเองนะ คูณ 50%เลยนะครับคง 99 กันแล้วแหละ เนอะเปิด OBB ไป 50 กล่องเลยแล้วกันนะพอรัวๆเลยนะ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 รัวๆไปเลยนะครับรัวๆไปเลยรัวๆไปเลย โอ้โห ได้อะไรมาบ้าง มีโบนมีกาตาด้วย เอาล่ะ มีเสื้อมาเนี่ยฟอร์เมลหรือเปล่า มีดาบเซเบอร์3รูหรือเปล่า ดาบมือเดียวนะครับหักไม้ผีต่อนะครับ ไม้ผีไม้ผีไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยๆนะครับ มีโพลิงด้วยเหรอเนี่ย มีด็อปเปอร์ด้วยนะครับหักไม้ผีต่อไป มีอะไรตกอะไรแพงๆบ้าง มีอะไรบ้าง ไข่ดาว ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรดีตกเลยอุ้ยมีต้นไม้ herb นะครับ ได้ใบบูมา ขวดเก็บไว้ ขวด โอ้โห ไม่มีอะไรเลย ไม่มีตัวดีๆโผล่มาเลยนะครับตืดตืดตืดนี่ไงตัวนี้ไงการ์ดมันตกไหม โอ้ได้แค่แร่ได้แค่แร่แพงๆของมันมานะครับ ถ้าการ์ดมันตกแล้วก็แหลมเลยเนอะเฮงเลยนะครับ ไอตัวนั้นออกมาบ่อยๆได้ลุ้นการ์ดมันหน่อยนะ ตัวม็อบเตอร์นะครับ เลดิกไข่ งูเต่าโอ้โหออกตัวเก่งเลยนะครับออกตัวเต่ามาวิปเปอร์โอ้โหกิฟฟินครับกิฟฟอนกิฟฟอนโผล่มานะครับตีมันแทบไม่โดนเลยนั่นเองไม่มีทรงมีเสื้อมีเซอร์เลยโด่งดาบอาวุธก็ไม่มีเลยนะครับ100 ตัวไม่ตกอะไรเลยนะครับเนี่ย หักไม้ผีถ้าจะไม่คุ้มสักเท่าไหร่แหละนะ เปิด OBB น่าจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวคราวหลังมาเปิด OBB สัก 200-300 กล่องมาเลยเนอะ ไม้ผีไม่น่าจะ work เนี่ยไม้ผีดูท่าไม่น่า work นี่ตัวอะไรครับเนี่ยเตาไม้ผีไม่ work สักเท่าไหร่นะครับเนี่ยเปิดออกมาไม่มีอะไรเลย เหลือ10กว่าไม้แล้วนะครับหายออกมาไม่มีอะไรตกเลย ผงการ์ดไม่มีเลยสักใบ ได้ใบบู องุ่นซอสฟิตโอ้โหเสียดายไม้ผีนะครับอันละเกือบหมื่นเลยนะเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะครับแห้วเลยโอ้โหเกลี้ยงเกลี้ยงเค้กเค้กเค้กนี่มีไม้ขีดอุ้ยตัวนี้เกาะตกอะไรตกอะไรตกไหม โอ้โหไม่มี ถ้าการ์ดมันตกนะ หมดแล้วเนี่ยไม้ผี เกลี้ยงเลยเนี่ยอุ้ยมีนี่ที่จับสัตว์ แล้วก็เปิด OB 20 กล่องรัวๆเนี่ย1 2 1 2 3 1 2 1 2 1นะครับ ไม่ได้อะไรเลยนั่นเอง1 2อ้าว ของเต็มเดี๋ยวคราวนี้ก็เปิดครั้งอย่างนี้เลยแล้วกันมีที่จับสโมกกี้มาด้วยนะครับ มี gift box มาเปิดเลยแล้วกัน เหลือ OBB อีก12 กล่อง OBB ดีกว่า OBB ดีกว่าเยอะเลยนะครับขยะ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 เฮ้ยอันนี้ตาออกหรือเปล่าอ่ะ อ้าวใช่ด้วยนะครับ มีตาออกโผล่มาด้วยนั่นเอง อ่ะก็ได้ของดีมาด้วยนะครับได้ตาออกมานะครับโอเค OBB 12 กล่อง อมมันเลยกึกกยมันเลยกึกกยมันเลยกึกกยเพียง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 หมด ไม้ผีสุดท้าย ได้ปูเนี่ยครับ ไปส่องของกันดีกว่านะ ไปเลยไปเลยไปเลยอยากรู้แล้วว่าได้อะไรนะครับ อยากรู้แล้วนะว่าได้อะไรคูโซเดอร์99ที่เคก็แบบเร็วเหมือนกันเนื้อประมาณ 3-4 วันก็ 99 แล้วนะครับจากเร็วประมาณ 95 เนื้อถ้าฟาร์มทั้งวันจริงๆก็น่าจะแบบ หรือแชร์ในปาร์ตี้ก็น่าจะแบบ 2-3 วันก็ 99 แล้วนะครับได้หมวกนี้มาด้วยเอา gift box ไม่เปิดแล้วดีกว่านะ โอเคเข้าตัวพ่อค้านะครับ ไปส่องของกันเอาวงอาวุธเอาวงอาวุธ ของเยอะพอควรเลยเนี่ยครับไอ้ hood นี่ไม่ใช่เนอะ hood ไม่ใช่เนี่ยครับ อาวุธมีอะไรบ้างกาต้า ลุ้นกาต้านะ ลุ้นกาต้าเลยเนี่ยครับ ถ้าเป็นกาต้ากึ่งอ่ะ โอ้โหแหลมเลยเนอะ เดี๋ยวเราไปส่องกันตรงนี้ดีกว่าเอาอะนะ ส่องหมวกนี้ก่อน หมวกอะไรอ่ะมันคือหมวกอะไรเนี่ยครับ หมวกเครื่องแต่งกายชาวเกาหลีจะใช้ในพิธีศพ สวมโดยบุคคลในครอบครัวหรือเพื่อนสนิท อ๋อหมวกงานศพเกาหลีเนี่ยครับ แล้วก็นี้อะไรอ่ะ หนวดนั่นเองเนอะ หนวดปลอมนะครับ และนี่อะไรอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวที่ใส่ของหมูป่านะครับ แล้วก็หมวกอะไรเนี่ยแฮน อ่ะ หมวกทหารนั่นเอง แล้วก็โค้ด ทิปโค้ดนะครับ ได้ทิปโค้ดมาก็ยังดีนะ แล้วนี่อะไรเนี่ยครับ โอ้โห ริบบิ้นรูกรอ อ่ะ ได้ก่อนนี้มาเนอะ ไม่รู้เนี่ยครับ กาต้าไว้ที่หลัง อันนี้หนึ่งรูเนี่ยครับปึ๊บ โอ้โห อันนี้ นี่เหลืออะไรเนี่ยสองอันนี้ก่อน อ่ะ ได้กีตาร์3รูมา คราวนี้เหลืออะไร จะเป็นนี่ไหม ถ้าดาบเป็นเซเบอร์3รูก็จะแหลมมากเลยนะครับ กาตาเป็นกาตากึ่งนะ แล้วก็อันนี้เป็นโซตามนะครับส่องก่อนเลยปึ๊บ โอ้โหกาทา2รูเนี่ยครับ ดาบปึ๊บเซเบอร์3รูเปล่าเซเบอร์3รูหรือเปล่าหนึ่งสองสามเอาเซเบอร์3รูครับดึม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 โอ้ยผมได้คืนทุนแล้ว คืนทุนทั้งไม้ผี คืนทุนทั้ง OBB เลยนะครับเซเบอร์3รูโพเอาละอีกอันหนึ่งกาต้านะครับ ขอกาต้ากึ่ง ขอกาต้ากึ่งนะหนึ่งสองสามอ้าวกาต้าอะไรอะกาต้าธรรมดาเนี่ยครับ2รูหรือเปล่า2รูหรือเปล่าไม่สองรูนี่ครับโอ้โหกำไร ได้เซเบอร์มาเนี่ยครับเลยกำไรเนี่ยครับถ้าไม่ได้เซเบอร์กาต้าตัวนี้มาก็ขาดทุนนะครับโอเคเลยนะ ก็สนุกมากเลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะ โอ้โห ก็เป็นการฉลอง 99 ที่ไม่เกลือนะครับ ที่ไม่เกลือเนอะก็ได้ทิปโค้ดมาด้วยนะ นอกนั้นก็เป็นของขยะแบบแปลกๆ ได้ตาออกมาด้วยนะครับ ก็แบบโชคดีมากเลยนั่นเอง ตาออกเนี่ยเข้าไว้ทำของหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนอะแต่ก็สามารถที่จะขายได้เองมีคนชอบรับตาออกนะครับเขาไปทำหมวกออกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ฝากติดตามวิดีโอหน้าด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอให้ทุกคน 99 กันทุกคนนะแล้วก็ 99 อย่างมีความสุขนะครับ เล่นก็อย่าหักโหมมากล่ะ โอเคนะครับ ช่วงคูณก็เพลาๆกันหน่อยเนอะนะโอเคนะครับ แล้วก็วิดีโอหน้าผมจะไปเล่น Knight สาย Critical ให้ดูนะวิธีการอัพของ Knight สาย Critical นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองเนอะเจอกันวิดีโอหน้านะครับวันนี้ผมไปแล้วนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดดิ่งด้วยนะ เจอกันวิดีโอหน้าครับนี่ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Cat and Cher.